ครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเดินเทปผ้าบนการเก็บรอยต่อแผ่นผนังแผ่นบอร์ดต่างๆนะครับ เริ่มต้นจากตอนแรกเราผสมปูนมายัดร่อง หลังจากยัดร่องเรียบร้อยในรอบแรกจะสังเกตว่ามันจะมีรอยนูนนะครับตรงบริเวณร่องปูนจะนูนขึ้นมาเล็กน้อย ถัดจากนั้นระหว่างที่ปูนรอบแรกยังไม่แห้งนะครับให้เอาเทปผ้ามาเพื่อเดินเทปผ้าลงบนรอยต่อ โดยการตักปูนขึ้นมาเล็กน้อยแล้วรีดทับเทปผ้าลงไป ความสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องมีทริคนิดนึงเราจะไม่รีดเทปผ้าจนกระทั่งเทปผ้าลงไปแนบติดกับแผ่นบอร์ดซ้ายขวาเราจะรีดแค่ให้เทปผ้าลงไปติดกับปูนรอบแรกนะครับยังต้องเหลือให้มีปูนระหว่างเทปผ้ากับ ตัวแผ่นบอร์ดอยู่ พอทำขั้นตอนนี้เสร็จเดินเทปผ้าเรียบร้อยเราจะทิ้งให้เทปผ้าและปูนทั้งหมดนี้แห้งไปด้วยกันนะครับ แล้วค่อยผสม ในขั้นตอนที่2เพื่อมาฉาบทับหน้าเก็บความสวยงามทับหน้าเทปผ้าอีกครั้งหนึ่ง และในขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้เกียงเดิน slope ซ้ายและขวาของบริเวณปูนทั้งหมดลงไปเพื่อไม่ให้เกิดเป็นหลังเต่า ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับเราก็จะได้การเก็บรอยต่อที่สวยงาม
สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ Lazada และ Shopee จัดส่งได้ทั่วประเทศไม่มีขั้นต่ำ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE @singhamortar